สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสร้างคอนเทนต์แบบนี้ นะครับแบบนี้คือแบบนี้เลยนะครับที่ตัวเราลอยขึ้นมากับหน้าจอต่างๆ แบบนี้เลยเนี่ยผมเปิด PowerPoint นะครับหรือเปิดเว็บไซต์เปิดอะไรก็ได้ นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการสร้างคอนเทนต์แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับผมในการสร้างคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย เราต้องมีตัว PowerPoint ที่ติดตั้งลงเครื่องเนาะเป็น PowerPoint สามหกห้า แล้วก็มี Microsoft Teams นะครับแค่นี้เลยนะครับ Green Screen ไม่ต้องนะครับ Setup อลังการไม่ต้องนะครับผมใช้คอมพิวเตอร์นะครับผมต่อกับอีกจอหนึ่งนะครับผมเพื่อความง่ายแค่นี้เลยนะครับใช้แค่นี้เลยในการสร้างคอนเทนต์แบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราไปสร้างห้อง Microsoft Teams เปล่าๆมาห้องหนึ่งเนาะจะมีกี่คนก็ได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะเราก็โซโล่เดี่ยวเลยอยู่คนเดียวเลยนะครับในห้องนี้นะครับเราจะเปิดกล้องนะครับแต่ว่าปิดไมค์เอาไว้เพราะว่าเสียงเนี่ยเราไม่ได้เอาเสียงเข้าจากตัว Microsoft Teams เนาะเราใช้ตัว PowerPoint ในการ Record เสียงนะครับผมเราใช้ตัว Microsoft Teams ในการสร้างภาพขึ้นมาอ่านะครับผมเราเปิดกล้องเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับจากนั้นให้เราไปแชร์หน้าจอนะครับในการแชร์หน้าจอมันจะมีโหมดตรงนี้อ่า Presenter Mode จะมีคำว่า Stand Out เนาะเราให้เปิดโหมดนี้ไว้ก่อนนะครับกดเปิดโหมดนี้ปุ๊บจากนั้นเลือกแชร์หน้าจอนะครับจะเห็นว่าผมมีหน้าจออยู่สองอันนะครับที่มีสองอันเนี่ยเพื่อความง่ายนะครับผมหน้าจอหนึ่งด้านซ้ายนะครับผมเอาไว้ Record หน้าจอหน้าจอที่สองเนี่ยผมเอาไว้กดคลิกนู่นคลิกนี่ต่างๆเนาะแล้วก็หน้าจอแรกเนี่ยผมเอาไว้ให้ตัว PowerPoint นะครับมัน Record ให้อ่าจากนั้นเรากดแชร์หน้าจอเลย เมื่อเราแชร์หน้าจอแล้วนะครับผมอ่าเราก็มากดขยายหน้าจอนะครับมันจะมีหน้าจอ pop up ลอยขึ้นมานะครับหน้าจอนี้คือหน้าจอที่มันจะนะครับผมเป็นตัว reflect นะครับของหน้าจออีกอันหนึ่งเราทำหน้าจอตรงนี้คาไว้ก่อนนะครับคาไว้ก่อนเดี๋ยวจะใช้ตัว PowerPoint เนาะในการ Record หน้าจอตรงส่วนนี้เนี่ยแหละนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เราได้ภาพเรียบร้อยแล้วเนาะเราใช้ PowerPoint ในการ Record ภาพส่วนนี้ ในตัว PowerPoint สามหกห้า นะครับผมเปิดขึ้นมาก่อนนะครับผมมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับผมในการบันทึกหน้าจอนะครับผมเมื่อกี้เนี้ยเราไปสร้าง Microsoft Teams ให้มันมีหน้าจอแบบที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับผมให้เราเปิดตัว PowerPoint สามหกห้า ขึ้นมานะครับจากนั้นไปที่เมนู Insert นะครับเมนู Insert ตรงนี้ นะครับ จากนั้นมองไปขวาสุดเลยนะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ Screen Recording อ่าซึ่งเป็นปุ่มที่ผมกำลังบันทึกอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมพอกดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกพื้นที่การบันทึกหน้าจอเนาะอันนี้ผมแคปหน้าจอมาให้ดูนะครับว่าอ่ะเนี่ยคือเดสก์ท็อปหน้าจอหนึ่งของผมเนาะผมไปตีกรอบแดงๆแค่บางส่วนนะครับ ด้านบนจะมีปุ่ม Start ปุ่ม Record ปุ่มปิดต่างๆเนาะเราสามารถบันทึกหน้าจอจากตรงนี้ได้ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เรากดหยุดขึ้นมานะครับผมมันจะมีเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ไฟล์ เอ็ม พี สี่ สามารถกดเปิดแบบนี้ได้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อ่าจากนั้นนะครับให้เรากดคลิกขวา มันจะมีคำว่า Save Media As อ่า Save Media As นะครับ เราสามารถ Export มันออกมากลายเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ได้เลยอ่าเราสามารถกลาย เอ็ม พี สี่ ได้เลยนะครับผม กด Save นะครับผม เราก็จะได้ไฟล์นะครับผม เอ็ม พี สี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือตัวฟีเจอร์นะครับผม Stand Out Mode ที่อยู่ในตัว Microsoft Teams อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผม และใช้คู่กับตัว PowerPoint ที่เป็นตัวติดตั้งลงเครื่องเนาะในการบันทึกหน้าจอนะครับผม